สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับปลาทอด นึ่งผักกาด ไข่เขย่า ไข่เขย่าค่ะ ไข่เขย่า เขย่า ไข่เขย่า ผักกาดค่ะ ผักกาดขาวค่ะ นึ่งผักกาดขาว น้ำพริก น้ำพริกมะกอก ก็อบเนื้อ เนื้อหมัก อบเนื้อหมัก ปลาทอด ปลาขาวทอด ค่ะ มาสิคะ ทานข้าวกันวันนี้วันเสาร์ ลูกโอ ลูกเอ ลูกอ๋อ ไปไหนกันหมดวะ มากินข้าวค่ะ ลูกอ๋อกำลังทำความสะอาดบ้านค่ะ มากินข้าวก่อนสิคะ ค่อยทำ สิคะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ